สวัสดีค่ะ รายการครูมืออาชีพนะคะ ส่วนหนึ่งของโทรทัศน์ครูโดยสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาค่ะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะคะสำหรับซีรีส์ที่ชื่อว่าครูผู้เสียสละเพื่อเด็กพิเศษค่ะ และวันนี้เราก็มีคุณครูท่านหนึ่งนะคะ ที่ทุ่มเทในการจัดการศึกษาเพื่อเด็กพิเศษค่ะ เราจะมาสนทนากับคุณครูกันนะคะ ถึงเรื่องการเข้าใจเด็กพิเศษเพื่อพัฒนาการสอนค่ะ อาจารย์ดรมันธริกาวิทูลชาติ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนันตาค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์ให้ความสนใจในเรื่องของการจัดการศึกษาสำหรับเด็กพิเศษมานานแค่ไหนแล้วคะ
ถ้าถ้านับจากอดีตถึงปัจจุบันนะคะ ก็ประมาณสิบเก้าปี
ค่ะ อืม
สิบเก้า
แล้วถ้าพูดถึงเด็กพิเศษที่อาจารย์ว่าเนี่ยค่ะ เราจะมักนึกถึงเด็กออทิสติก หรือว่าเด็กดาวน์ซินโดรม จริงๆแล้วเด็กพิเศษที่อาจารย์พูดถึงหรือว่าศึกษาเนี่ยค่ะในประเทศไทยเราหรือว่าทั่วโลกเนี่ยเขามีกี่ประเภทแล้วก็เราจำแนกยังไงบ้างอะคะ
ที่จริงในประเทศไทยเนี่ยนะคะที่พูดถึงเด็กพิเศษเนี่ยคนแต่นึกถึงแต่ว่าเด็กที่มีความบกพร่อง
ค่ะ
แต่ในความจริงแล้วเนี่ยเด็กพิเศษเนี่ยจะมีคือหนึ่งเด็กมีความสามารถพิเศษ
มีความสามารถพิเศษค่ะ
ค่ะ ในความสามารถพิเศษนั้นก็จะแบ่งย่อยไปว่าความสามารถพิเศษเพราะในเรื่องของการเรียนรู้
ค่ะ ค่ะ
นะคะหรือความสามารถพิเศษในเรื่องของกีฬาดนตรีศิลปะหรือพิเศษในเรื่องของเอ่อความคิดสร้างสรรค์
อืม ค่ะ
นะคะเพราะนั้นอาจจะเป็นกลุ่มเก่งกลุ่มอะไรไปเลย
อ๋อคือมันพูดถึงเด็กพิเศษจะเป็นเก่งพิเศษก็ได้ใช่ไหมคะในทางในเชิงบวกก็ได้
นะคะ ใช่ค่ะ ค่ะ แต่ประเภทที่สองของของกลุ่มที่ว่าเด็กพิเศษเนี่ยก็คือเด็กที่มีความบกพร่อง
ค่ะ ค่ะ อ๋อเด็กที่มีความบกพร่อง
ตรงนี้เราจะมีอยู่เก้าประเภทเดี๋ยวเราจะกลับมาพูดตรงนี้นะคะแต่ส่วนที่สามเนี่ยนะคะที่เราพูดถึงเนี่ยก็คือเด็กที่ยากจนแล้วก็ด้อยโอกาส
ค่ะ อืม อ๋อ
นะคะแล้วก็เด็กต่างด้าวอะไรที่เข้ามาตามชายขอบชายแดนอะไรพวกนี้นะคะพวกนี้ก็จะเป็นเด็กพิเศษเหมือนกัน
เด็ก อ๋อ อ๋อค่ะ
แต่ในสังคมไทยปัจจุบันเนี่ยเราเรามองเป็นเด็กที่มีความบกพร่องเท่านั้น
อย่างเดียวที่เรียกว่าเด็กพิเศษ
นะคะ หรือตามพรบการศึกษาของคนพิการที่ออกมาฉบับใหม่เลยเนี่ย ก็แบ่งเด็กพิเศษไว้เก้าประเภทเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะก็คือเช่นความบกพร่องทางการมองเห็นความบกพร่องทางการได้ยิน
อืม ค่ะ
ความบกพร่องทางการสื่อสารความบกพร่องทางสติปัญญานะคะความบกพร่องทางร่างกายและการเคลื่อนไหว
ค่ะ อื
ความบกพร่องทางด้านพฤติกรรมและอารมณ์
ค่ะ
นะคะแล้วก็ความบกพร่องในการเรียนรู้
อืม
นะคะแล้วก็ความบกพร่องในเรื่องของความเป็นออทิสติกอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พิการซ้อน
โอ้โห
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเก้าประเภทค่ะที่มี
เยอะมาก ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะพูดคุยกันเน้นๆเอาแค่สามประเภทก่อนละกันนะคะอาจารย์ค่ะด้วยเวลาของเราอย่างแรกก็คือคงจะเป็นความบกพร่องทางกายทางอารมณ์นะคะแล้วก็ทางเรื่องของการเรียนรู้
ค่ะ การเรียนรู้
ทีนี้ทั้งสามอย่างเนี่ยถ้าบกพร่องทางกายเนี่ยคุณครูหรือว่าผู้ปกครองก็สามารถที่จะเห็นแล้วก็แยกแยะได้แต่ถ้าบกพร่องทางอารมณ์หรือบกพร่องทางการเรียนรู้เนี่ยเราจะประเมินได้ยังไงคะว่าลูกของเราหรือว่าเด็กในห้องเรียนของเราเนี่ยเป็นเด็กพิเศษกลุ่มนี้ค่ะ
อืมเรียนจะขอพูดประการแรกก่อนนะคะก็คือบกพร่องทางกาย
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นคลอดมาก็อาจจะมีแขนขาพิการหรืออะไรอย่างนี้นะแต่สติปัญญาดีนะคะพวกนี้ก็สามารถเรียนรู้ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะก็อยู่ในสังคมได้นะคะอาจจะต้องมีเครื่องมือที่จะช่วยเขานะคะให้เขาเคลื่อนไหวได้อะไรได้
อืม
แต่บางคนเนี่ยบกพร่องทางกายก็จริงนะคะแต่สมองมีส่วนของความพิการอยู่ด้วยอาจจะเป็นสมาธิสั้นออทิสติกหรือ
ค่ะ
แอล ดี หรือเราเรียกว่า learning disability หรือมีปัญหาทางการเรียนรู้ที่เราจะพูดในประเด็นต่อไป
การเรียนรู้ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นทางกายนี่ก็ถ้าโดยทั่วไปที่พบมาเนี่ย นะคะก็จะมีบางคนได้รับประสบอุบัติเหตุตรงนั้นสมองไม่พิการก็โอเคเขาก็เรียนได้เรียนที่ไหนก็ได้และเขาก็ไม่เป็นปัญหากับคนอื่นเพราะไม่ต้องไม่ต้องไปแก้เรื่องของพฤติกรรมหรืออารมณ์อะไรใช่ไหมคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ส่วนในเรื่องของที่กล่าวอีกประเด็นหนึ่งก็คือเอ่อเราพูดถึงเรื่องของอารมณ์ใช่ไหมคะเราอาจจะใช้คำว่าพฤติกรรมกับอารมณ์หรือพวกสมาธิสั้น
อารมณ์ ค่ะ ค่ะ
นะคะหรือบางคนอาจจะพูดว่าเออคล้ายๆ hyper อยู่ไม่นิ่ง
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นอย่างคำจำกัดความของภาษาไทยนี่เราจะใช้คำว่าพฤติกรรมและก็อารมณ์นะคะเพราะฉะนั้นพวกพฤติกรรมอารมณ์นี่ตรงนี้เนี่ยเราถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ในห้องเรียนและโดยเฉพาะเด็กพวกนี้ก็จะได้รับการ
ค่ะ
คือความไม่เข้าใจอ่ะนะคะก็จะถูกทำโทษนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือเขาเวลาเล่นกับเพื่อนเขาเล่นไม่เป็นก็จะประเภทเล่นรุนแรง
ค่ะ รุนแรงค่ะ
นะคะพลังเขาเยอะมากนะคะแล้วตรงนี้ครูก็ต้องมีวิธีที่จะดูแลเขาว่าเอ๊ะจะทำอย่างไรให้เด็กเหล่านี้สามารถอยู่ในห้องเรียนปกติหรือโรงเรียนทั่วๆไปได้นะคะแต่ถามว่าสมาธิสั้นเองหรือในเรื่องของพฤติกรรมและอารมณ์เองเนี่ยมันก็มีความหนักเบาต่างกันไปนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของครูแล้วก็ผู้ปกครองที่จะต้องให้การสังเกตนะคะและส่วนประเภทที่สามนะคะก็คือประเภทของ
<laughs> ค่ะ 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 บกพร่องทางการเรียนรู้
บก บกพร่องทางการเรียนรู้ในประเด็นของปัญหาทางการเรียนรู้เนี่ย เราจะเห็นได้ว่า
ค่ะ
เด็ก ที่ที่พบเห็นก็คือการอ่านหนังสืออะไรก็อ่านไม่ได้แต่อ่านไม่ได้มันก็มีปัจจัยอีกนะคะว่า
ค่ะ
มันเกิดจากการเรียนการสอนของครูหรือเปล่าเกิดจากระดับของสติปัญญาหรือเปล่านะคะหรือ
อืม
ไอคิว
ค่ะ
หรืออะไรที่เขาเรียนแล้วไม่สามารถจะเรียนได้เหมือนเด็กคนอื่นได้หน้าลืมหลังนะคะหรืออ่านแล้วก็ต้องซ้ำอีกหรือเขียนตัวหนังสือกลับนะคะเราก็จะเห็นเลยว่านี่คือลักษณะของพวก
ค่ะ ค่ะ
แอล ดี
อื
แต่ แอล ดี ถ้าเป็น แอล ดี ล้วนๆเนี่ยเราก็มีวิธีการนะคะที่จะดูแลเขาได้ แต่ถ้าเขามีอย่างอื่นซ้อนขึ้นมา เรื่องของมีปัญหานอกจากเรียนรู้แล้วมีเรื่องปัญญา บางคนอาจจะมี ไอ คิว ระดับต่ำหรือบางคนค่อนข้างจะไปทางดาวน์ซินโดรมพวกนี้ก็จะยิ่งยากนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องซอยวิธีการที่จะให้การเรียนรู้ของเขาเนี่ยละเอียด
ค่ะ
อย่างเราบอกเด็กเด็กทั่วไปคนนึงบอกอ่าหนูไปหยิบแก้วน้ำให้ครูสิคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็หยิบ
นะคะเด็กทั่วไปก็จะหยิบได้ แต่เด็กคนนี้ก็บอกว่ามาที่ครูนะคะ
ค่ะ
อ่าหนูหันไปด้านนู้นเดินตรงไปนะคะหนูเห็นแก้ววางอยู่ไหมคะอ่ะจับแล้วยกขึ้น
อ๋อ ค่ะ
นะคะยกขึ้นแล้ว
ค่ะ
มือซ้ายจับตรงนี้นะมือขวาจับตรงนี้
อืม
แล้วหนูก็ยกขึ้นนะยกขึ้นตรงเนี้ยระหว่างอกนะแล้วเสร็จแล้วนั่นหนูเดินมาหาครู
ค่ะ โอ้ก็ต้องละเอียดขึ้นไปหน่อยค่ะ
นะส่งค่ะ คือเขาเรียกเหมือนซอยลงไปสักสิบนะคะแทนที่จะไปบอกพรวดเดียวเหมือนเด็กปกติทั่วไปก็จะไม่ได้
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องเข้าใจเด็กถามว่าไม่มีใครเกิดมาในโลกนี้แล้วจะรู้เรื่องอะไรหมดดิฉันเองก็ต้องเรียนรู้นะคะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นครูทั้งหลายนะคะโดยเฉพาะเรามีเด็กพวกนี้อยู่นะคะหรือเด็กปกติอะไรก็แล้วแต่ที่ในห้องเรียนเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ควรจะต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะคะเพื่อรับมือนะคะหรือ
ค่ะ
เราเรียกว่าเป็นลักษณะของ proactive อ่ะคือการการบริหารเชิงรุกไม่ใช่ตั้งรับหรือรอรอคอยว่าเออใครจะมาให้ความรู้เรานะคะเราก็ต้องเรียนรู้เพื่อจะทราบสิ่งเหล่านี้นะคะ
ค่ะ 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 อาจารย์ขาพูดถึงบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องกับเด็กพิเศษเนี่ยแน่นอนต้องมีผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่มีคุณครูนะคะทัศนคติของคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณครูที่มีเด็กพิเศษอยู่ในห้องเรียนเนี่ยควรจะเป็นยังไงคะถึงจะช่วยให้เด็กเหล่านี้เนี่ยพัฒนาขึ้นมาได้ค่ะ
อืม เคยมีต่างประเทศมาดูงานเยอะนะคะก็ถามว่าอยู่ทำยังไงถึงจะให้ครูเนี่ยเขารู้สึกว่ายอมรับเด็กพวกนี้
อืม
เราบอกมีอยู่สองตัวนั่นแหละที่เรา ใช้อยู่ ก็คือก็ต้องอันแรกก็คือ opportunity ก็คือเปิดโอกาสนะคะคือให้เด็กเหล่านี้เข้ามาเรียนในโรงเรียนได้อยู่ในชีวิตของเด็กปกติได้เรียนรู้กับเด็กปกติไปด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เขาเนี่ยไม่ได้แปลกแยกว่าทำไมเขาต้องมาอยู่โรงเรียนอย่างนี้ทำไมเขาต้องไม่อยู่โรงเรียนทั่วไปใกล้ๆบ้านท่านได้นะคะอันที่สองก็คือเอ่อก็เรียกว่า open mind นะคะก็คือเปิดใจเดี๋ยวนั้นก็มีอยู่สองคำบอกครูเองก็ต้องเปิดใจนะคะคือให้โอกาสแล้วก็ต้องเปิดใจที่จะรับเด็กพวกนี้เข้ามาพร้อมที่จะเผชิญสถานการณ์ว่าเขาจะมาเป็นตัวป่วนตัวร้ายตัวอะไรในห้องแต่ครูก็ต้องมีฝีมือนะคะที่จะจัดการบริหารตรงนี้เนี่ยให้สามารถเป็นห้องเรียนที่สงบสุขและห้องเรียนที่สามารถเรียนได้ทั้งสองแบบ
ค่ะ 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 อืม เรียกได้ว่าเป็นความท้าทายของคุณครูแล้วล่ะค่ะว่าจะสอนยังไงจะมีวิธีจัดการในห้องเรียนยังไงใช่ไหมคะ
ค่ะ นะคะ
แล้วถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่เนี่ยทราบว่าลูกตัวเองเนี่ยเป็นเด็กพิเศษหรือมีอาการพิเศษเนี่ย ควรจะแจ้งให้โรงเรียนทราบก่อนที่จะนำลูกเข้าโรงเรียนไหมคะเพราะว่าบางคนเขาจะกลัวว่าโรงเรียนไม่รับลูกตัวเองแล้วก็
อืม อ่า
ปล่อยคุณครูจัดการไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วมันก็เป็นอย่างนี้จริงๆเพราะถ้าบอกตรงๆก็ไม่รับนะคะแต่อย่างที่โรงเรียนเนี่ยเรามีระเบียบเลยว่าก่อนที่จะมาเข้าที่เราก็คือหนึ่งต้องมาคุยกันก่อนนะคะคือหนึ่งเจอผู้บริหารก่อนนะคะส่งไปทดสอบแล้วพร้อมเอาใบแพทย์มาว่าเป็นอะไรวินิจฉัยเบื้องต้นแล้วก็ค่อยจัดการเตรียมการนะคะเพื่อสู่กระบวนการเรียนรู้ในปีหน้าคุณอาจจะต้องมาฝึกกับเราเพื่อจะเข้าห้องเรียนเนี่ยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะวันอาทิตย์สามชั่วโมงคุณจะเรียนโรงเรียนไหนก็แล้วแต่แต่นี่คือระเบียบของเรานะคะเพื่อเตรียมการแล้วหลังจากนั้นเราก็ทดลองเมื่อครบปีหน้าเขาจะมาเรียนเนี่ยซัมเมอร์เรามีเราก็ทดลองเข้าห้องเรียนสามวันสองวันวันหนึ่งพอไปเจอกลุ่มใหญ่ๆแล้วก็เจอไหมประเภทวีนไหมนะคะไปทำร้ายคนอื่นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นมันมีวิธีการที่จะเตรียมการก่อนนะคะถ้าเป็นที่โรงเรียนเราจะใช้คำว่าวางแผนเฉพาะบุคคลหรือ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
ไออี
ค่ะ
พี Individual Education Plan นะคะก็คือวางแผนเป็นรายคนเลยว่าเด็กคนนี้เราจะต้องเริ่มพัฒนาอะไรก่อนคุณจะเอาสิบอย่างแล้วอาจจะทำให้คุณได้ไม่ไม่ครบสิบอย่างต้องมาคุยกันนะคะว่าอย่างชีวิตประจำวันยังช่วยตัวเองไม่ได้เลยเข้าห้องน้ำยังช่วยตัวเองไม่ได้นะคะแปรงฟันก็ไม่ได้อาบน้ำก็ไม่ได้ถามว่าตรงนี้เนี่ยคุณจะมาอยู่ในสังคมเนี่ยมันก็ยากขนาดดูแลตัวเองยังไม่ได้เลยแล้วจะทำยังไงมันก็ต้องเริ่มจากในเรื่องของชีวิตประจำวันไปก่อน
ค่ะ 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 ค่ะ
ว่าเออเราจะเริ่มฝึกยังไงต่อไปก็ค่อยเรื่องของการเรียนรู้นะคะอาจจะเรียนรู้ผ่านประสาทสัมผัสหลายๆส่วนนะคะเรื่องของภาษาคณิตศาสตร์ก็จะตามมานะคะ
ค่ะ ค่ะ งั้นคุณพ่อคุณแม่ก็อย่ากลัวนะคะ ก็ศึกษาก่อนว่าโรงเรียนไหนเนี่ยเขารับเด็กพิเศษแล้วก็ไปบอกคุณครูเลยว่าลูกเราเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็จะช่วยทั้งคุณครูช่วยทั้งลูกเราด้วย อาจารย์คะแล้วถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูที่เพิ่งดูรายการของเราเนี่ยค่ะ
อือหือ
แล้วก็เพิ่งจะรู้ว่าเอ้ยลูกของเราหรือว่าลูกศิษย์เราเนี่ยเป็นเด็กพิเศษ แต่ว่าโตแล้วค่ะอยู่มัธยมต้นหรือมัธยมปลาย จะทำยังไงคะยังมีโอกาสที่จะพัฒนาเขาได้ไหม
ถ้าบอกว่าไม่มีโอกาสทุกคนก็คงจะห่อเหี่ยวนะคะจริงๆแล้วมนุษย์สามารถพัฒนาได้ตั้งแต่เด็กจนแก่นะคะตลอดชีวิตจนถึงวันตายนะคะคือเขาเรียกว่ามันต้องมีแนวโน้มความเป็นมนุษย์อยู่ในตัวนะคะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าโอกาสที่จะพัฒนาได้ดีก็คือศูนย์ถึงหกถ้ารู้ตัวรู้ตนรู้ตั้งเร็วเมื่อไหร่รีบมีการเสริมพัฒนาการหรือช่วยเขาได้เร็วเท่าไหร่โอกาสเปลี่ยนแปลงก็สูงแต่ถ้าโตเป็นมัธยมแล้วหรือประถมปลายแล้วหรืออะไรแล้วเนี่ยก็ยังไม่สายนะคะ
ค่ะ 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 อืม เร็ว ค่ะ ค่ะ
ก็คงจะต้องอย่างหนึ่งก็คือต้องปรึกษาหมออันที่สองก็หากิจกรรมอะไรที่คิดว่าจะทำให้เขามีความสงบภายในนะคะงานศิลปะดนตรีก็มีส่วนบางคนเนี่ยพอไปเล่นดนตรีกลายเป็นอัจฉริยะทางด้านดนตรีก็มี
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะ แล้วก็เขาโตแล้วเนี่ยเเราคิดว่าต้องระวังหน่อยในเรื่องของวัยรุ่นนะคะคือเด็กพวกนี้บางส่วนก็จะชักจูงง่ายนะคะก็จะเกิดคดีความหรือการรู้เท่าไม่ถึงการที่เขาทำไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังตรงนี้ก็คือใกล้ชิดลูกนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราเอ่อเขาเรียกตรงมากหรือเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สตริกมากกับเด็กเข้มงวดมากตรงนี้เนี่ยไม่ว่าเด็กปกติหรือเด็กพิเศษก็เสียหมดนะคะเพราะฉะนั้นการที่จะให้เด็ก
เข้มงวดมาก ค่ะ <laughs> ค่ะ พอดี
เข้าถึงเราเข้าหาเราเราเข้าถึงเขาเข้าใจเขาแล้วเราก็จะสามารถพัฒนาเขาได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ว่าจะต้องท้อแท้กับชีวิตนะคะ
ค่ะ
ว่าทำไมเออฉันทำเวรทำกรรมอะไรนะนะคะลูกถึงได้เกิดมาเป็นแบบนี้นั้นเพราะเราถือว่าตรงนี้เนี่ยเป็นความท้าทายของครอบครัวนะคะของคุณพ่อคุณแม่ที่จะผ่านปัญหาอุปสรรคตรงนั้นไปได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็ขอให้กำลังใจไม่ต้องท้อแท้นะคะคือแล้วจริงๆแล้วเราอย่าอยู่คนเดียวนะคะบางทีเราจะทุกข์เราจะกลุ้มหรือบางครอบครัวก็พ่อแม่ก็แยกทางกันนะคะเพราะฉะนั้นเรายังมีเพื่อนนะคะเพื่อนที่ลูกๆเขาเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนในโรงเรียนนะคะหรือคุณครูหรือคุณหมอหรือเพื่อนที่ลูกๆเขามีเด็กเป็นแบบเด็กพิเศษแบบเราเราก็มีเครือข่ายเข้าไปคุยเข้าไปแลกเปลี่ยนเพื่อจะได้วิธีการอะไรที่มันเป็นธรรมชาติโดยไม่ใช่ว่าเป็นทฤษฎีหรือวิชาการมากนักเนี่ยเข้ามาที่จะช่วยเหลือลูกเราเดี๋ยวนี้มีเว็บไซต์ของเด็กพิเศษอะไรเนี่ยเราก็เข้าไปแล้วก็คุยกันได้แลกเปลี่ยนกันได้ว่าลูกฉันเป็นอย่างนี้เออมีใครช่วยฉันไหมปัญหาอย่างนี้จะแก้ยังไงเราก็อาจจะมาลองทำก็ได้หรือเราสังเกตจากลูกเราเองแล้วเราก็แก้ด้วยตัวเราเองตรงนั้นมันก็เป็นการเรียนรู้ของเราอย่างหนึ่งนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะก็คงต้องบอกว่านอกจากคุณพ่อคุณแม่แล้วบุคคลที่มีความสำคัญมากที่สุดอีกบุคคลหนึ่งนั่นก็คือคุณครูนะคะและคุณครูก็คงจะต้องทำงานหนักในการที่จะดูแลลูกศิษย์แล้วก็เด็กๆในกรณีที่มีเด็กพิเศษอยู่ในห้องเรียนค่ะแต่ดิฉันเชื่อว่าคุณครูไทยเราเนี่ยนะคะทำได้แล้วก็ทำได้ดีอย่างตัวอย่างซีรีส์ที่เรานำเสนอไปตลอดทั้งสัปดาห์นี้คุณผู้ชมคงจะได้เห็นตัวอย่างของคุณครูผู้เสียสละเพื่อเด็กพิเศษแล้วนะคะเรายังมีการจัดการศึกษาดีๆในเว็บไซต์ของรายการครูมืออาชีพแล้วก็โทรทัศน์ครูอีกนะคะลองไปติดตามชมตามเว็บไซต์ที่ขึ้นหน้าจอโทรทัศน์ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะ แล้วก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ส่วน
ค่ะ